จักรยานเสือหมอบ TWITTER MOSSO รุ่น Gravel G3 จักรยานตัวใหม่ของทางร้านเพิ่งประกอบเสร็จใหม่สดๆร้อนๆเลยใครที่มองหาจักรยานเสือหมอบสายลุยอยู่รุ่นนี้คือคำตอบต้องบอกเลยสเปคคุ้มมากๆเรามาดูกันเลยว่าเป็นยังไงตัวถังท็อปอลูมิเนียมอัลลอยซ่อนสายทุกจุดลบรอยเชื่อมด้วยที่สำคัญยังได้มาตรฐาน UCI สำหรับการแข่งขันทุกสนามจริง หลักอานและตะเกียบ full carbon เบาและซับแรงกระแทกได้ดีเยี่ยมแฮนด์ aero อลูมิเนียมซ่อนสาย shifter Retrospec ก้านคาร์บอนตอบสนองไว ตีนผี Shimano Deore เอ็ม หกหนึ่งศูนย์ศูนย์ปรับเกียร์ได้ smooth สุดๆกระโหลกกวาง ที สี่เจ็ด บี ชุดขับเคลื่อน สิบสอง speed โซ่และเฟือง anodized สวยงามสุดๆ ดุมแบริ่งหน้าหลัง anodized เบรกน้ำมัน full ไฮดรอลิกสี anodized เบรกมั่นใจหายห่วง ล้อ เจ็ดร้อย ซี ขอบสูง สี่สิบ มิล ยางขนาด เจ็ดร้อยคูณสามสิบแปด ปั่นลุยได้สบาย น้ำหนักเบาเพียง สิบ กิโลกรัม มีขนาดให้เลือกหลายขนาด สีให้เลือกทั้งหมด สี่ สีก็คือสีขาว สีดำ สีเบจ แล้วก็สีเทาไทเทเนียม ราคาแค่เพียง สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท